สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมอังคารเกมโรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ WIFI ของตัวกล้อง SONY นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการเชื่อมต่ออยู่ สอง แบบนะครับ ก็ตัว กล้อง เอ เซเว่น Mark ทู นะครับ ผมจะยกให้เป็นตัวกล้องรุ่นเก่าของ SONY นะครับ แล้วก็ตัว SONY เอ เซเว่น Mark ทรี นะครับ ผมจะยกให้เป็นกล้องรุ่นใหม่ของ SONY นะครับ กล้องรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ มันจะวางเมนูไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำทีละตัวนะครับ โอเคนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เราไปที่มือถือของเรานะครับ ใครที่โหลดแอปมาแล้วนะฮะ ผมแนะนำนะฮะ ถอนการติดตั้งไปก่อนนะครับ เราทำกันตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ มันจะได้ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ อ่ะเราเข้าไปที่ Play Store ของเรานะครับ อ่าแล้วก็ค้นหาคำว่า SONY นะครับ S O N Y นะฮะ ทีนี้เราไปหาคำว่า SONY Imaging นะครับ เจอแล้วแล้วก็ติ๊กได้เลยนะครับ ทีนี้พอติ๊กเสร็จนะครับเนี่ย Imaging แอท Mobile นะครับ ชื่อแอปของเขานะครับ อ่า ก็กดเข้าไปนะครับ ทำการติดตั้งนะฮะ รอสักครู่นะครับ จนมือถือติดตั้งเสร็จนะครับ ทีนี้พอติดตั้งเสร็จนะครับ ให้เรา เปิดการใช้งานขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า SONY ก็จะถามนะครับ ใช้เป็นภูมิภาคอะไรนะครับ เราอยู่ไทยเราก็ใช้เป็นภูมิภาคไทยนะครับ แล้วก็ตกลง ตามเงื่อนไขการใช้งาน แล้วก็ถัดไปนะครับ ทีนี้ ตัวแอปก็จะถามว่าเราชอบการถ่ายภาพแบบไหนนะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ตรงนี้ ติ๊กได้เลยนะครับ เป็นแบบสอบถามนะครับ ติ๊กได้เลยครับ ทีนี้ก็ข้ามนะครับ ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้นะครับ หรือถ้าใครอยากลงก็ลงได้นะครับ ใส่อีเมล password นะครับ แล้วก็มันจะถามว่า Imaging and Mobile เนี่ยจะเข้าถึงตำแหน่งของเรา เราก็อนุญาตตลอดนะครับ แล้วก็ Imaging จะเข้าถึงตัวเก็บมุมเอ่อเก็บรูปภาพของเราแล้วก็อนุญาตนะ ทีนี้พออนุญาตเสร็จทั้งหมดหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับคือหน้าตาการเชื่อมต่อของแอปพลิเคชันนะฮะ ทีนี้พอเรามาถึงที่นี่เสร็จนะฮะ เรามาที่ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องนะกดเข้าไปที่เมนูฮะ อ่ากดเข้าไปที่เมนูเสร็จนะครับ มาที่ตัวตรงนี้นะ ตรงเอ่อรูปสัญญาณ WIFI นะครับ อ่า มันก็จะมีภาษาไทยเขียนว่าส่งไปยังสมาร์ทโฟนนะครับ เราก็ส่งไปยังสมาร์ทโฟนเลยนะครับ มันก็จะถามว่าเลือกบนกล้องหรือว่าเลือกบนสมาร์ทโฟน เราก็ใช้เลือกบนสมาร์ทโฟนนะ อ่า ทีนี้ก็รอสักครู่นะครับ พอทีนี้มันขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นชื่อ WIFI แล้วก็ password นะครับ เรามาที่มือถือของเรานะครับ ไปที่สัญญาณ WIFI นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อที่ให้มือถือค้นหา WIFI นะครับ ตอนนี้เราก็ค้นหาตัวชื่อ WIFI นะครับ นี่ฮะเป็นชื่อของตัวกล้องตัวนี้นะ นี่นี่ เราค้นหาได้เลยนะฮะ อ่าพอมันขึ้นมาตรงนี้เราก็กดนะเจอแล้วก็กดนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อนะครับ ทีนี้นะฮะเราติ๊กตรงชื่อ WIFI ของตัว SONY เอ เจ็ด Mark ทู เรียบร้อยนะครับ ให้เราใส่ password นะครับ password ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็น password เนาะอันนี้จะเป็นชื่อของ WIFI นะครับอ่าเราก็ใส่ password ตัวนี้เลยนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ตามเขาเลยนะฮะ ทีนี้นะครับเราใส่เสร็จแล้วก็เชื่อมต่อ รอสักครู่นะครับอ่าจนมันเชื่อมต่อเป็นสีฟ้านะครับ คือถ้าเชื่อมต่อเป็นสีฟ้าเสร็จนะครับ ตัวกล้องก็จะเปลี่ยนไปเป็นคำว่าแชร์นะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ทีนี้อ่ามันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ ไม่ต้องเชื่อมต่อ WIFI จากที่อื่นนะครับ ถ้าเรามีสัญญาณ WIFI เยอะนะครับ เรากดยกเลิกไปให้มันเชื่อมต่อเฉพาะของตัวกล้องนะครับ ทีนี้พอเชื่อมต่อเสร็จนะครับ เราไปที่แอปพลิเคชันนะครับ อ่าตัวแอปพลิเคชันนะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ มันจะมีคำว่าชื่อของตัว เอ เจ็ด Mark ทู นะครับเนี่ย แอล ไอ ซี อี ขีด เจ็ด เอ็ม ทู นะครับ เป็นชื่อของตัวกล้องนะครับ แล้วกดเริ่มการเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ดูภาพจากในกล้องนะครับ กดโอเคได้เลยนะครับ ภาพที่เรามีในกล้องทั้งหมดนะครับ มันก็จะไปโชว์ในมือถือของเรานะครับทีนี้ก็เหลือแค่หน้าที่เราคือเซฟลง Memory นะครับอ่าถ้าจะเซฟได้เยอะก็ติ๊กตรงมุมมุมบนนะฮะ มันมีวงกลมเล็กๆอยู่ก็เซฟได้เลยนะฮะ พอเลือกเสร็จนะครับก็เซฟนะฮะ อ่ามันจะทำการคัดลอกเข้ามือถือนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้มันเซฟแบบไฟล์เล็กไฟล์ใหญ่นะครับ ด้วยการมากดตรงนี้นะครับ ตรงสามขีดข้างบนนะครับ มันก็จะเขียนคำว่าขนาดภาพคัดลอกนะครับ กดเข้าไปนะครับอ่ามันก็จะมีแบบต้นฉบับนะครับ แบบ สอง ล้านนะครับ แล้วก็แบบ วี จี เอ นะครับ เราก็ไปเลือกเป็นต้นฉบับนะครับ นี่ถ้าเราเลือกต้นฉบับเสร็จนะครับ ตัวภาพที่ส่งไปเข้ามือถือของเราก็จะได้ไฟล์ ยี่สิบสี่ ล้านเท่ากับตัวที่กล้องถ่ายได้นะครับ แต่ว่า Memory ในโทรศัพท์เราก็อาจจะเต็มนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะทำการสั่งถ่ายผ่านมือถือนะครับ ตัวกล้อง SONY จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ เพราะว่าตัวกล้อง SONY จะแยกการส่งสัญญาณเลยนะครับ ระหว่างสั่งถ่ายหรือส่งภาพเข้ามือถือนะครับอ่าทีนี้เราไปสั่งถ่ายดูนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ แล้วก็กดกลับมาแบบนี้นะครับ ตัวกล้องของเรานะครับ กดออกนะครับ ทีนี้พอออกมาเสร็จนะครับ ให้เราเข้าไปที่เมนูนะครับ เรามาที่ตรงรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับ อันนี้ นี่นะครับ ให้เรามาที่รายการโปรแกรมนะครับ เราเข้าไปที่รายการโปรแกรมนะครับ กดเข้าไปนะฮะ อ่า มันจะเขียนคำว่านี่ฮะ Smart Remote อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนเราเชื่อมต่อ WIFI นะครับ อพอแบบนี้เสร็จนะครับ ให้เรามาที่ตัว WIFI นะครับ ก็ไปเลือก WIFI เมื่อกี้นั่นแหละเหมือนเดิมนะครับ เป็นชื่อนี้นะครับนี่ไปหาเหมือนเดิมนะครับอ่า พอเห็นแล้วก็กดเข้าไปนะครับ เชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้มันจะไม่ให้เราใส่รหัสเพิ่มแล้วนะครับ มันก็ให้ใส่ครั้งเดียวนะครับ นอกจากเราจะรีเซ็ต WIFI ใหม่นะครับอ่าพอเราติ๊กเสร็จนะครับ เราก็ไปเข้าแอปพลิเคชันได้เลยนะฮะ ตัวแอปก็จะขึ้นมามีเริ่มต้นใช้งานเหมือนตัวส่งภาพเมื่อกี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มต้นการใช้งานนะครับอ่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทกดถ่ายนะครับ อ่าเราจะทำได้เพียงกดถ่ายอย่างเดียวนะครับจะนำภาพเข้าไม่ได้นะครับนะกดถ่ายนะครับ กดถ่ายอย่างนี้ปุ๊บกดถ่ายตรงนี้เสร็จ ภาพที่ได้ก็จะ memory ลงในตัวกล้องนะครับอ่าถ้าเราจะดึงภาพจากกล้องเข้ามือถือ เราก็ไปทำการ ดึงแบบเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็หลักๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ กับตัวกล้อง SONY เอ เซเว่น ทู ผมยกให้มันเป็นกล้องรุ่นเก่านะครับ กล้องรุ่นเก่าของ SONY จะทำแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ห้าพันหนึ่ง เอ หกพัน เอ หกพันสาม นะครับ หรือว่าตัวเก่าๆนะครับ ก็จะทำแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่บ้างนะครับ อย่าง เอ เจ็ด สาม เอ หกพันสี่ เอ หกพันหก อะไรเงี้ย ก็จะทำแบบตัวใหม่นะครับผมมาให้ดูนะ เดี๋ยวผมไปหยิบกล้องแป๊บหนึ่งครับอ่าทีนี้นะครับเรามาดูตัวกล้องรุ่นใหม่กันบ้างนะครับ เช่นตัว เอ เจ็ด Mark สาม นะครับ เดี๋ยวผมเอา เอ เจ็ด Mark สาม มา test ให้ดูนะครับ ก็เป็นมาตรฐานนะครับกับกล้องรุ่นใหม่ของ SONY นะครับ ก็จะทำแบบนี้นะครับอ่าก่อนอื่นเราก็มีแอปพลิเคชันแล้วเนาะอ่าเรามีแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาเปิด WIFI จากตัวกล้องก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่เมนูนะครับ WIFI ของตัวกล้อง เอ เจ็ด สาม อยู่อันที่ สาม เป็นรูปโลกนะครับอ่าสังเกตเห็นว่า เอ เจ็ด สอง จะเป็นรูปสัญญาณ WIFI เลย แต่ตรงนี้จะเป็นรูปโลกนะครับอ่าให้เราไปที่ฟังก์ชันส่งสมาร์ทโฟนนะครับ ภาษาไทยมันจะเขียนฟังก์ชันส่งสมาร์ทโฟนนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็จะมีคำว่า ส่งไปยังสมาร์ทโฟนนะครับอ่าแล้วก็กดเข้าไปที่ส่งไปยังสมาร์ทโฟนนะครับ ทีนี้เรามากดตรงนี้นะครับ เลือกบนสมาร์ทโฟนนะครับอ่าก็กดเข้าไปนะครับ ตัวกล้องก็จะเตรียมปล่อยสัญญาณ WIFI ออกมานะครับอ่าทีนี้ตัวใหม่เนี่ยมันจะดีหน่อย คือว่าเราจะไม่ต้องไปใส่รหัสอะไรแล้วนะครับ เราแค่เอามือถือของเรามาสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ ก็เข้าได้เลยนะครับ วิธีการนะครับ ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ อ่ามันจะขึ้นแบบนี้เนาะ แล้วเราไปเลือกที่เชื่อมต่อกล้องใหม่ครับ อ่ามันจะขึ้นแบบนี้ ให้เราไปเลือกสแกน คิว อาร์ code ครับ อ่ากดไม่ต้องแสดงอีกปั๊บ อนุญาตให้ Image Mobile เข้าถึงกล้องครับ เรากดโอเคนะครับ อ่า ทีนี้มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเอามือถือเรานะครับ เห็นนะ มาสแกน คิว อาร์ code นะฮะ เราจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรากดตกลง ทีนี้ก็รอทีนี้ พอมันขึ้นมาแบบนี้เสร็จนะครับ ให้เรากดเชื่อมต่อครับ อ่า นะพอกดเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ตัวกล้องก็จะขึ้นแชร์ ฮะแชร์เหมือนเหมือน เอ เจ็ด ทู ที่เราเชื่อม WIFI เลยนะครับ ให้เรากดโอเคนะครับ อ่าภาพทั้งหมดที่เรามีในตัวกล้องก็จะมาโชว์ในมือถือนะครับ นำเข้าก็กดที่รูปภาพได้เลย ก็เหมือนอันเนี้ยหลักการเดียวกันเหมือนกับ เอ เจ็ด ทู นะครับ ก็ติ๊กที่วงกลมเลยเนาะ ติ๊กได้เลยนะครับ แล้วก็นำเข้านะครับ โอเคฮะกดกลับนะฮะ ทีนี้รีโมทเหมือนกันนะครับ รีโมทของกล้องตัวนี้นะครับของ SONY นะครับ จะต้องเป็นเมนูแยกอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นเมนูแยกอีกทีหนึ่งเนาะอ่าทีนี้วิธีการก็เหมือน เอ เจ็ด ทู นะครับ ให้เราไปที่เมนูนะครับอ่าเรามาที่รูปโลกนะครับ มันจะอยู่ไม่อยู่คนละที่นะครับกับ เอ เจ็ด ทู นะครับ ของตัว เอ เจ็ด สาม หรือกล้องรุ่นใหม่ของ SONY นะครับ มันจะอยู่ในโหมดเดียวกันเป็นโหมดรูปโลกเดียวกันเลยนะครับอ่ามันก็จะมีคำว่านี่ฮะหน้าแรกนะ ควบคุมด้วยสมาร์ทโฟนนะครับ อ่า เราก็กดเข้าไปนะครับอ่ามันก็จะมีคำว่าการเชื่อมต่อนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกับเราส่ง WIFI นะครับ ทีนี้เราก็ มีหน้าที่มาสแกน คิว อาร์ Code อีกตามเคยนะครับ มันจะต้องทำใหม่นะครับ ถ้าเป็นตัวส่งภาพเข้ามือถือนะครับ ตัวมือถือเราก็เพิ่มอุปกรณ์นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code โอเค ก็มาสแกนนะครับ พอสแกนเสร็จนะครับก็กดโอเค ตัวกล้องก็ทำการค้นหาเหมือนเดิมนะฮะ รอสักครู่นะครับ อ่ะพอมันเจอมันก็จะขึ้นคำว่า LICE เจ็ด เอ็ม สาม นะฮะเราก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ อ่าพอกดเชื่อมต่อเสร็จนะครับ ตัวกล้องนะครับก็จะมาที่หน้าถ่ายภาพนะครับ ตัวมือถือก็จะไปทำการ โชว์เป็น display จอให้แล้วครับอ่าเราสามารถปรับตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับอ่า เพิ่มดัน ไอ เอส โอ ลด ไอ เอส โอ ได้หมดเลยนะครับ เพิ่มค่าต่างๆได้หมดเลยนะครับ ที่ตัวมือถือนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกับวิธีการเชื่อมต่อของตัวกล้อง SONY รุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะครับ ก็จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับใครนะครับที่เห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมอังคารเขมโรนะครับ ขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ